เราก็จะพาออกมานั่งกินข้างนอกแล้วค่ะนี่ค่ะ ลมว่อยๆสองทุ่มนะคะสองทุ่มแล้วที่ประเทศสวีเดนเนาะค่ะวันนี้แดดดีๆแล้วค่ะออกมานั่งกินชิปมาเฮ็ดมากินเฟรนช์ฟรายเฮ้านี่ค่ะ ชมสวนชมใหม่ความสวยงามพุ่นนะผักกระจอนข่อยผักบุ้งก็งามแล้ว ตัวนี้ก็เตรียมไว้ให้พ่อใหญ่นะคะเดี๋ยวจะไปซื้อดินมาใส่ให้พ่อใหญ่ปลูกนะคะ ฟังพุ่นอีกกองหนึ่งให้พ่อใหญ่ปลูกทางพุ่นอีกกองหนึ่งนะคะ แล้วก็มากินกันว่าเฟรนช์ฟรายที่เราทำเองนะคะเฟรนช์ฟรายกับชิปและซอสทุกอย่างที่เราเฮ็ดกินเองเนี่ยจาก homemade ของฝีมือเฮาเองมันจะแซ่บบ่ได้ไม่ได้จะกินให้เบิ่งนะคะ มาซิมกันมาดิพี่น้องมาได้กินโคก กินโคกสิคะ นี่คือชิปที่เราทำกินเองนะ อืม อืม จับ ตัวชิปนี่ใส่ผงปรุงสำเร็จรูปเดี๋ยวมื้อหน้าแม่นายจะสอนนะคะเพราะว่าแม่นายผสมไว้มันยังบ่หมด ส่วนตัวนี้ก็คือ เฟรนช์ฟรายที่เราทำเองเหมือนกัน แต่โรยเกลือนะคะ มันจะออก กรอบนอกนุ่มใน มีความปลาแรมปลาแรมของเกลือที่เกาะอยู่แต่นี่เรามาชิมซอส เรามาชิมซอสซอสซอสกันนะคะ ใส่เฟรนช์ฟรายก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นซอสมายองเนสปาปริก้าพริกไทยดำนะคะพริกไทยบนปนนั่นแหละแต่เป็นพริกไทยดำนะคะ ซิมเมืองนะคะ อืม ในตัวของซอส จะออก มันมัน มันนิดๆแล้วก็ มีความปลาแรมปลาแรมของ ปาปริก้าซึ่งบ่เผ็ดถ้าเป็นคนไทยจะบ่เผ็ดนะคะเด็กน้อยกินได้ แล้วก็มีความหอมของ อ่า พริกไทยดำ เข้ากันกับเฟรนช์ฟรายที่เฮากำลังทอดใหม่ๆนะคะแล้วก็มีความเข้มของเกลือปลาแรมมามันก็จะเป็นครบรสมันก็คือนัวนวลเข้ากันนะคะ อืม มันจะกรอบ นอกนุ่มใน แล้วก็ แนะนำไว้ก่อนนะ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะคะ อืม ชิป ไม่จิ้มซอสก็ได้ หรืออยากจิ้มซอสก็จิ้มได้เหมือนกัน จะได้ความกรอบกรุบกรุบ รสชาติก็จะเข้มขึ้นไปอีก ซึ่งพอดีกินแซ่บหาว่า ถ้าเฮ็ดแบบนี้แล้วกินแล้วนั่งเบิ่งทีวีแล้วก็กินต่อไป เตรียมตัวพุ่งพุ่งพองออกมานะคะพุงจะป่องนะคะ มันกินได้ มันแค่สามหัวนะคะ เมื่อใดวันหยุดนะคะเป็นกิจกรรมในครอบครัวได้นะคะเดี๋ยวเรามาชิมตัวนี้ตัวนี้จะเป็นซอส มายองเนส มะเขือเทศนะคะก็คือมายองเนสผสมกับซอสมะเขือเทศเหมือนเดิมค่ะใส่เฟรนช์ฟรายซิมก่อน อืม ตัวนี้จะออก มันๆแล้วก็ มีรสชาติของมะเขือเทศ เปรี้ยวนิดๆนะคะ ถูกใจคนในบ้านแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกหลาน ผู้เฒ่า วัยหนุ่มสาวหรือซุ่มเฮาเองนะคะ อืม แซ่บแน่นอนค่ะ กินเพลินเกินยั้งใจนะอันนี้นะบอกไว้ก่อนนะ อืม อืมคุยก็ได้กันพูดได้มากคุยก็คือตักเยอะๆ สำหรับเมนูเนี่ย ไม่เหนื่อยว่า นะ ให้กินกันในครอบครัวกิจกรรมวันหยุดเนาะ วันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่ได้ไปไหน ลูกเต้าอยู่บ้านสร้างความสัมพันธ์ ความผูกพันในครอบครัวเนาะ เจ้าปอกข่อยหั่นเจ้าทอดข่อยผสมซอส เฮ็ดแล้วก็มานั่งกินพ่อแม่ลูก มันเราเชื่อว่า ช่วงที่เฮ็ด อาหารนำกันเนี่ย มันเป็นช่วงที่มีความสุขที่สุด ลูกเต้าก็สิได้เรียนรู้จากพ่อแม่ พ่อแม่ก็จะเห็นความรักของลูกความผูกพันขึ้นมาเองความกระชับแน่นขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ไม่รู้ตัวเนาะ มันก็ช่วงเฮ็ดกับข้าวมีนั่นมีนี่ก็ได้ถามกันได้สอกัน สมัยทุกมื้อนี้ สังคมก้มหน้า นำคนในบ้าน อยู่เรือนเดียวกันสิเอิ้นกันกินข้าวก็จั่งได้ส่งข้อความทางไลน์มากินข้าวเด้อ กับข้าววางในโต๊ะพร้อมแล้ว ลูกอยู่ในห้องอยู่ผู้หนึ่ง ผัวอยู่หม้องหนึ่งอยู่ในเรือนหลังเดียวกัน เมียก็เล่นพ่อเมียเฮ็ดกับข้าวไปนำ เฮ็ดแล้วแล้วก็บ่เอิ้นกันนะบาดส่ง ไลน์ ส่งข้อความเอิ้นกันมากินเห็นบ่ การที่ โลกวิวัฒนาการขึ้นสูงก็ดี แต่เราก็ควรจะมีกิจกรรม ที่ เฮ็ดร่วมกันบ้าง หลุดพ้นจาก iPad มือถือ ออกมาจักหน่อย จักชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะเป็นการพักตาพักหยังไปนำนะ อืม แซ่บหลายชิป อืม มา กินเพลินเกินยั้งใจ ชิปเฮ็ดเองเนี่ย แล้วมาโรยใส่กับผงปรุงรสที่เฮาปรุงเองเนี่ย มันพอดีเลยซอสเสิร์ชบ่ต้องก็ได้นะแต่สำหรับคนที่ชอบกินซอสก็ สูตรนี้ก็ใส่ได้คือกัน มีแฟนคลับขอแม่ใหญ่น้อยมานานแล้ว บ่มีเวลาเห็นพี่น้องเบิ่งจักเทื่อ มันจะเฮ็ดแนวอื่น หรือเทิงว่า เจ้าของยังบ่หิวจังซี้น่ะเลยบ่เฮ็ด มื้อนี้ถามว่าหิวบ่ก็เออโอเค กินให้พี่น้องเบิ่งได้ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งได้ เบ้ยเสียงลมพี่น้อง กกไม้จนโยก ฟังเสียงเบิ่ง แซ่บหลาย นั่งเบิ่งทีวีไปนำเนาะ เบิ่งหนังเบิ่งการ์ตูนไปนำแชทไปนำหยิบไปนำแค่ว่าคราวเดียวหมดเด้อเนี่ย สามหัวกินได้ว่ามันครอบครัวหนึ่งเขาไปซื้อเขาเท่าใดพี่น้องให้มันฝรั่งทอดซื่อๆก็จักบาทแล้ว คันเราสิตีจำแนกเรื่องเงินเนาะ แต่ถ้าพูดถึงว่า หลายกว่าเงินที่เราไปซื้อเขานั่นเราซื้อของมาเฮ็ดกินเองอหย่างในเรือนเราก็มีอยู่น้ำมันเราก็มีอยู่แล้วเราทอดมันไปมันเหลือเราก็ไปทอดไข่ผัดนั่นผัดนี่ได้เนาะเพราะมันเป็นแค่ทอดมันซื่อๆมันบ่ได้มีอิหยังไปปนเปื้อนในน้ำมันมากมายค่ะ มันจะได้ความผูกพัน ความสัมพันธ์ในครอบครัว มากกว่าการที่ไปซื้อแล้วมานั่งกินร่วมกัน ไปซื้อแล้วมานั่งกินร่วมกันมันได้บ่ได้คือกันแต่ถ้าเฮ็ดกินเองเนี่ยเอ้า ลูกก็สิล้างซอยแม่นบ่ ลูกก็สิเฮ็ดนั่นผัวก็จะเฮ็ดซอยเฮ็ดนี่เฮ็ดแต่ว่ามันเป็นความจุกจุกจิกจิกน่ารักในบ้าน คิดบ่คือกัน ก็ เลือกเอาแล้วกันเนาะ มันเป็นไงก่อน ไม่ให้เบิ่งแล้ว บ่จิโร่ลม อืม ค่อยเพิ่น ชิปน่ะหมดก่อนเฟรนฟราย ชิปมันจะความแบบ กรอบแต่มันบางเลย กรุบกรุบ เดี๋ยวจะเป็นนางเมืองที่พี่ จกตอไปเช่ากินได้เนี่ย บอกไว้ก่อน ขออยากหาความสุข <laughs> เพื่อกัน ไม่ต้องห่วงไม่หน่อยเฮ็ดของทุกอย่าง ไม่มีทิ้งของแน่นอนกินอยู่แล้วนะจ๊ะ คอยเบิ่งหนังทิ้งไว้ ไปนั่งเบิ่งเรื่อง นางทาส มันใส่ท่านเจ้าคุณ นั่นใส่จันท่านเจ้าคุณกันเลยอืมยางมาเห็นให้พี่น้องเบิ่งก่อน ซ้ำซาน เจ้าของกำลังหิวน้อยๆพอดี เป็นของที่บ่หนักไปได้ เอาแค่นี้เด้อ แต่ก่อน ไปเบิ่งนางถาดต่อกันนะคะได้รักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ